สวัสดีครับ สวัสดีชาวคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ผมนะครับ Nobody ที วี เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม Angry Birds สอง อีกแล้วนะ ก็คือ part แรกก็เป็น part พิเศษไปแล้วกันนะครับสำหรับแถลงการนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร <laughs> ก็เลยกดเข้ามาเกม Angry Birds เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงด่านที่เจ็ดแล้วนะ เล่นค้างไว้ตั้งแต่ อี พี เมื่อกี้นะ โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเราไปลุยเลยกัน โอ้โห มาถึงก็เจออะไรเนี่ย หมูทองใช่ไหมเนี่ย Golden Pig อื้อหือ อ่า เราจะใช้ตัวไหนดีนะครับทุกคน เราใช้ตัวแดงนี่แหละนะ ยิงไปประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันล้มลงทับกับหมูตัวอีกตรงนึง อีก อีก อีกฝั่งนึงนะทุกคน ไปเลย ปึ๊บ ล้ม ถึงไหมนะ อื้อหือ ถึงอยู่ แตกหมด ระเบิดตูมตาม <laughs> บอกแล้วนกตัวเดียวนี่คือ บอกเลยว่าพังนะครับ ไม่เหลือ แต่ว่าเหลือไม้อยู่นะ อื้อหือ เละหมด จังหวะนี้ โอเค ปั๊บ ต่อไปมาอยู่ที่ เฟสที่สอง ไม่ใช่เฟสที่สองนี่ เรียกว่าอะไรวะ ตรงที่สอง <laughs> นี่ไงเราใช้อันนี้แล้วกันนะครับ น้องนกแยกร่างนะทุกคน ยิงเข้าไปประมาณตรงกลางหรือเปล่า ยิงไปตรงนี้นะครับ ก็กดแยกร่างให้มันแบบพอเหมาะ ปุ๊บเข้าไปล้ม ล้ม อื้อหือ นิดเดียวล้มสิ ล้ม ล้มลงไป อื้อหือ เรียบร้อย หมูบินไปเลยสิ สไตล์นะคน โอเค กดนิกไปได้สามดาว แค่นี้ก็ได้สามดาวใช่ไหมเนี่ย ง่ายอยู่นะ ต่อไปก็อะไรด่านที่ ด่านที่เจ็ดนะครับทุกคน ไปกันต่อ กด P โอ้โห ภาพนี้ก็สวยจะได้อยู่นะเนี่ยสำหรับเกมนี้นะ อ่า ไหนดูซิว่าเรามีตรงไหนที่เราสามารถโจมตีได้นะคน อ่า เราโจม โจมตีตรงน้ำแข็งนี่แหละนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเจ้าแดงแล้วกันนะ โจมตีไปตรงที่น้ำแข็งนะทุกคน แล้วก็จะเล็งไปที่แถวระเบิดแล้วนะ ไปกันเลยเจ้าแดงลุย อืม กดพลังภายในตูม อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้วทุกคน อุ้ย ได้อยู่ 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 ล้ม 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 อือ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหม ดอกไม้ตด อืม มันอม มันอมแบบว่าเศษซากลงไปแล้วมันก็ตดกลับคืนมานะคนเมื่อกี้ ทำให้เราสามารถจัดการหมูตัวล่างได้นะ ถือว่าดวงดีอยู่ อ่าฮะ โอเค เราต้องทำให้มันล้มไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะ ซึ่งเราเหลือนกสามตัวงี้เหรอ ไม่นะ โอเค เราเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้กระแทกให้มันล้มไปทางนั้น ปุ๊บ ล้มไป ล้ม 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 ถึงไหม รู้ถึงอยู่ อู้ เดี๋ยว เดี๋ยว ล้ม ไม่ล้มอ่ะ โอ้ย แย่แล้วทุกคน เอาได้มาอีกหนึ่งตัว ได้อยู่ อ่าฮะ เราเล็งไปข้างล่างได้ไหม ไม่ได้แฮะ เอาเล็งไปผ่านๆนิดนึง แล้วก็กดให้มันตรงจังหวะนะครับ เพื่อแยกร่าง อัพ ตุ้ม เรียบร้อยล้ม ล้ม <laughs> สวย yes นะครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ล้มซะแล้ว โอเค ไปต่อไปด่านที่แปดนะ ได้กุญแจมา Bird Key นี่เราเอาตัวไหนดีเนี่ย จะได้ตัวระเบิดอะครับ ได้ไหม ขอตัวระเบิดได้ไหมเอ้ย ได้ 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 นี่ไง ผมชอบมากไอ้ตัวนี้นะ ผมบอกเลยนะ Good Choice นะครับ เรียกได้ดี ไม่ดีได้ไงว่าผมชอบอยู่แล้วนะ สำหรับตัวระเบิดนะ ผมบอกเลยว่าตูมตามแน่นอน ถ้ามีตัวนี้นะ เฮ้ย ด่านเริ่มสวยขึ้นเลยแฮะ เดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถโจมตีตรงไหนได้บ้าง โอเค มีตัวระเบิด อ่าฮะ เราไปตรง ตรงกลางแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มันระเบิดเองปึ๊บ แล้วก็กดแถบระเบิด ตูม เละหมด <laughs> นี่เขาเรียกว่าอะไร ระเบิดมาจากข้างในนั่นเอง โอเค ได้อยู่นะครับ ถึงว่าถึงเศษซากจะพังไม่มากแต่ก็แตกหมดนะสำหรับเจ้าหมู เอาผ่านได้เลย กด P โอ้เมื่อกี้ไปลองตัวเฉยๆ ก็ว่าอยู่ผ่านง่ายจัง มีลูกโป่งด้วยแฮะลูกโป่งนี่เราสามารถโจมตีได้ไหม โอเค ผมจะยิงไอ้เจ้าระเบิดไปตรงที่ลูกโป่งนะทุกคน <laughs> มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปกันเลยปึ๊บ ตูม <laughs> ลอยแล้วลิ้วไปเลยไหมล่ะอุ้ยได้อยู่ได้อยู่หนุกอยู่นะทุกคน มามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดูดิว่ามีอะไรบ้าง เราสามารถโจมตีตรงไหนได้บ้างเนี่ย อ่า โอเค เราจะเล็งไปที่ เราจะเล็งไปที่ระเบิดนั่นเองนะครับ ให้มันระเบิดเศษซากไปโดนจรวด โอเค ไป ตามแผน ปุ๊บ ตูม อืม เรียบร้อย เละหมด ตูม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมมันเหลือ โอเค เหลือก็เหลือวะ เหลือเราใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ เจ้าระเบิด ให้มันสะใจไปเลยแล้วกัน ระเบิดกับระเบิด เจอกันต้องไปตู้ <laughs> กลายเป็นโกโก้คัน เรียบร้อย สามดาว สวย ได้อยู่ ได้อยู่ หนุกอยู่นะทุกคน ไปกันต่อด่านที่เก้านะครับ ไม่ต้องอินอะไรทั้งนั้นนะจังหวะนี้ เราจะตามทันแล้วนะครับ ตามโจรสลัดหมู ลุย พี ไหนดูซิมีอะไรอยู่ อ่า มันมีระเบิดตรงกลางนะทุกคน นี่ผมน่าจะใช้เจ้าเนตนะ เพื่อให้ทำให้มันแบบ เกิดระเบิดจากตรงกลางนะ ไปไหนดูดิจะถึงหรือเปล่า อุ้ย ไม่ถึงแฮะ แย่ละสิ อ่า ผมเริ่มใหม่ได้ไหม กด เอ้ย ไม่ใช่ กดผิด โอ้ย โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ไม่เอา ไม่เอา ผมอยากจะได้แบบว่าตัวเดียวเลย ตัวเดียวแล้วแบบผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปแล้ว เอ้า ทำไมมาด่านเนี้ย โอเค โอเค เราแทงไปที่ตรงน้ำแข็งแล้วกันนะ อ่าฮะ แล้วก็เล็งประมาณนี้ให้มันย้อยลงไปฟืบ ถึงไหม ถึงไหม ถึงตูม สวย <laughs> ลอยเลยเจ้าหมูสองตัวเมื่อกี้ ทะแน ไหนดูซิ ทีนี้เราทำไงเนี่ย อ่าฮะ เราก็ น่าจะใช้ประโยชน์กับ ไอ้เจ้าแดงไหม เล่น เราเล่นฝั่งนู้นก่อนไกลๆนะครับ เผื่อหวังให้ ให้มันลงมาทางนี้ โอเค ดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ปึ๊บ ปุ๊บ ได้อยู่ ระเบิด ตูม ตูม ไม่มา หรือ มา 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 ตูม อือ อือ เฮ้ย เหลือฝั่งเดียวเองอะ เฮ้ย ทำไมมันไม่มาฝั่งนี้อะ อืม ไม่เอาอะ เอา โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไป นี่ ระเบิดไปเต็มๆ <laughs> ก็ใช้ระเบิดยัดไปเลยแล้วกัน คิดได้สามดาวอยู่นะครับ ถึงก็ไม่ ไม่แย่เท่าไหร่ ก็ได้อยู่ สามดาวนะ โอเค ถึงด่านที่สิบแล้ว แล้วตามทันแล้ว แล้วเจ้าโจรสลัดหมู บังอาจมาขโมยไข่เราใช่ไหมล่ะ ไหนดูซิ โอเค ไอ้อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ซูเปอร์แจ็คพอต อ่าฮะ อ่ะ มีให้เล่นด้วยแฮะ กด P โอเค เราเลือกแผ่นป้ายใช่ไหม แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ อันนี้แล้วกัน อุ๊ย ได้มาสิบ สิบเพชร แดง โอเค แล้วก็ อ่ะ ฝั่งนี้แล้วกัน อุ๊ย โอ้โห โดนล้อ ไอ้หมูมันแลบลิ้นใส่เรา <laughs> น่าเศร้าเลย โทษทีนะ พอดีว่าดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้ ไม่เป็นไร ลุยต่อ ถึงด่านที่สิบแล้ว มาเราไปโจมตีไอ้เจ้าโจรสลัดหมูก่อนเลยกันนะครับ ค่อยจบคลิป มา มันมีระเบิดตรงกลางอ่ะ เราต้องใช้ตัวแดงนะครับ เพื่อให้มันแบบว่าทะลวงไปถึงระเบิดนะ มาดูกันว่าจะ work หรือเปล่า ไปเลยเจ้า red ปุ้ม ตูม เละหมด <laughs> เป็นไปตามที่คำนวณไว้บอกเลย เอ็กต้ากราส ไป ด่านต่อไป เอ๊ะ มันมี เฮ้ย นี่เราจะ โอ้โห โจรสลัดหมู ยังวะ เอาไงดีเนี่ย อ่า มันจะมีระเบิดอยู่ข้างล่างนะทุกคน ระเบิดอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่ว่าผมอยากจะให้มันระเบิดไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย มันทำน่ากลัวเรานะ <laughs> ดูหน้ามันดิ อย่าทำผมเลย มันบอกอย่างเงี้ย ไม่เอา บางอาจมาขโมยไข่แล้วต้องโดนนะ บอกเลยนะ ตูม อุ้ยอุ้ยตกตก เออ ตาย ตาย ตายเถอะนะ เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ อุ้ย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 เด้งกลับ โดนต้นไม้กินแล้วเด้งกลับ อุ้ย เอา แบบนี้ก็ได้เลย โอ้โห โอเค มา ได้ก็ได้วะ โอเค เราจะผลักมันเรา มันจะผลักมันล้มไปทางนั้นนะครับทุกคน มาดูกันว่าจะ work หรือเปล่า ไปเลย ลงไปฝั่งนั้น ตูม ตูม <laughs> เย้ ผ่านแล้ว โอ้โห บางอาจจะมา มันอาจจะมาจอกย้อน มีการพุ่งกลับอยู่ที่เดิมด้วยนะ โคตรเอา เอาไอหมูราชาขโมยเข่า ขโมยเข่าเลยล่ะ ขโมยไข่เราต่ออีกแล้ว ต้องตามไปเอาไข่อีก อีก อีกใช่ไหมเนี่ย เบอร์สิบหก โอ้โห ได้เป็ดทอง เอามาทำไมเนี่ย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ผมก็ ไม่รู้จะแคสเกมอะไรนะครับ ก็เลยมาเล่น Angry Birds สอง <laughs> ซึ่งมันก็หนุกดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน ฝันดีครับ ก็เจอกัน บ๊ายบาย